สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาต้ม ลูกเดือยนะครับ อันนี้ผมได้ลูกเดือยมาครึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เราจะต้มด้วยหม้อแรงดันนะเพื่อนๆ มา เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ใส่หม้อไปเรียบร้อยเพื่อนๆ ก็ต้องใส่น้ำเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะมีตรงตัวเลขอยู่นะเพื่อนๆ ก็คือว่า ใส่ ไม่ให้เกินตรงแม็กนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะล้นออกมา เสร็จแล้วก็เริ่มเลยครับ มาต้มกันเลย ตอนนี้ยังไม่จับเวลานะครับ เราจะเริ่มจับเวลาก็ต่อเมื่อน้ำมันเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วครับเพื่อนๆ เราก็จะทำการปิดฝาได้เลยนะครับ ตอนนี้ปิดฝาเรียบร้อยครับเพื่อนๆ แล้วก็ ตรง วาล์วนิรภัยมันทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ วาล์วนิรภัยตรงสีแดงตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันดันขึ้นมาแล้ว ก็จะเริ่มจับเวลานะครับ ผมจะทำการต้มไปที่ สามสิบ นาทีนะครับ พอครบเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดด้วยกันนะครับ ตอนนี้แรงดันพุ่งมาแล้วครับเพื่อนๆนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะเสียงดังอย่างนี้แหละครับ มันจะพุ่งออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ครบเวลาเรียบร้อยเพื่อนๆ พอครบเวลานะครับ เราต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อให้ไอตัวแรงดันมันออกจนหมดนะครับ มันถึงจะทำการเปิดได้นะเพื่อนๆนี่ เมื่อกี้ไอ้ตรงสีแดงๆมันจะมีโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้ามันมีแรงดัน ตอนนี้มันก็บุ๋มลงไปแล้ว ก็เท่ากับว่าตรงนี้เราสามารถเปิดหม้อได้แล้ว มาดูกันเลยครับ ผลงานเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว เม็ดสวยเลยเพื่อนๆ ตัวน้ำนี่กินได้นะเพื่อนๆนี่ เป็นน้ำลูกเดือยแบบว่าโห คุณค่าและประโยชน์เยอะมากเลยนี่ พอต้มอย่างนี้นะเพื่อนๆก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ สามารถเอาไปใส่พวก น้ำเต้าหู้นะครับ หรือว่าจะเป็น ใส่โยเกิร์ตก็ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนนี่เหมาะมากเลยนะ สรรพคุณมันเยอะด้วยเพื่อนๆ แต่ว่าที่รู้ๆนะ คนสมัยก่อนนะเขากินเพื่อเอาไว้ฆ่าพยาธินะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยอะ่ะ สำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนก็เอามากินแทนข้าวได้นะครับ มันจะทำให้แบบว่า ย่อยช้านะครับ จะทำให้เราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ กินแล้วมันจะอยู่ท้อง ผมเคยเอาไปใส่นะครับ เอานมเปรี้ยวนะครับ มาราดแล้วก็กินก็อร่อยเหมือนกัน สำหรับวันนี้ผมไม่มี ไม่มีพวก นมเปรี้ยวติดตู้เย็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูหน่อยว่ามันนุ่มดีหรือเปล่า แต่เม็ดมันพองสวยมากเลยนะครับ อืม นุ่มดีมากเลยครับ ปกติผมต้มแบบทั่วๆไปนะ ใช้หม้อทั่วๆไป โอ้โห ต้มไป สองสาม ชั่วโมง <laughs> ก็ยังไม่ค่อยที่จะนุ่มเลยนะครับ แต่นี่แบบว่า โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวก็จะตักใส่กล่องนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอาไว้ไปซื้อพวกนมถั่วเหลือง แล้วก็เอามาใส่นะครับ เอามากินช่วงตอนเย็นๆนะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องกินข้าว ช่วงนี้เดี๋ยวจะ ลดไขมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตักเอาตัวน้ำมันนะเพื่อนๆ เอามากินเป็นน้ำลูกเดือย กินแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ เราเน้นแบบว่าเมนูสุขภาพ ถ้าใครแบบอยากจะ เพิ่มรสชาติก็อาจจะใส่เป็นน้ำผึ้งนะเพื่อนๆ อือหือ เข้มข้นมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเหยาะน้ำผึ้งนิดหน่อยดีกว่า เพื่อเพิ่มรสชาติ เสร็จสับแล้วครับเพื่อนๆ น่ากินไหมเอ่ย ตัวน้ำลูกเดือยนะครับ ผมจะผสมเป็นน้ำผึ้ง ผมมีน้ำผึ้งป่าเดือนห้าอยู่นะครับ นี่ เพิ่มรสชาติหน่อย ไม่ใส่เป็นน้ำตาลนะครับ ใส่น้ำผึ้งดีกว่า ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวหวานไป กินหวานบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวติดหวาน ต่อให้ไม่เป็นน้ำตาลก็ตามนะครับ อ่ะ คนนิดนึง กินก่อนนอนนะครับ จะได้หลับสบาย เป็นน้ำลูกเดือยร้อนๆนะครับ นี่ มามาขอชิมหน่อย รสชาติโอเคเลยครับ มีความเป็นธรรมชาติมากเลย หอมกลิ่นนะครับ หอมกลิ่นของลูกเดือย ถ้าใครไม่รู้นะครับ ต้มเสร็จก็อาจจะทิ้งไปก็ได้นะครับ ก็อาจจะเอาแต่ไอตัวลูกเดือยนะครับ เอามาทำอาหารอย่างโน้นอย่างนี้ต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราก็มีประโยชน์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม